รายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันซิว่าอาทิตย์นี้ชาววันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะฮึบ แน่อาทิตย์คิดเรื่องเงินแล้ววันจันทร์ก็คิดเรื่องเงินอีกแล้ว <laughs> อาจารย์คิดวันเงินอีกแล้ว กำลังจะไปไหน คิดเรื่องเงินที่จะเดินทางไปไหนใช่ไหม ในบางท่านอาจจะอยากไปไหว้พระใกล้น้ำพระกลางน้ำหรือในบางท่านอาจจะอยากไปไหว้ปู่ย่าพญานาคนะคะนะ นะ โอ้ชาววันจันทร์มีโชคไหมมีนะมีนะพอมีนะไปทำบุญแล้วจะมีโชคนะคะมีโอกาสมีโชคนะ อืม รีบไปเลยค่ะหมอจูนจะรีบไปเลยค่ะจะไปในทันใดอ่าช่วงนี้บริวารคนรอบตัวก็อาจจะมีเรื่องหรือมีปัญหามีจะเยอะกันนิดนึงนะคะนะจะเยอะกันนิดนึงนะอ่ามีโชคมีลาภปากด้วยนะเนี่ยชาววันจันทร์เนี่ย ชาววันจันทร์เนี่ยกำลังชอบแต่งตัวสวยคิดจะแต่งเนื้อแต่งตัวไหมกำลังเอฟเสื้อผ้าไหมจ๊ะ อืม ชาววันจันทร์นี่มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ชาววันจันทร์นะอืมไพ่ใบสรุปเขาบอกว่ามีเกณฑ์คุยกันเรื่องเงินเงินทองทองนะ อืม โอเค ในชาววันจันทร์หมอจูจะดูซิว่าเด่นๆในเรื่องของอะไรของชาววันจันทร์เด่นเป็นเรื่องของการทำบุญสิ่งเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ กำลังมีเกณฑ์บางคนกำลังคิดจะเดินทางไปไหว้พระไป ไปไหว้พระไปทำบุญไปงานเลี้ยงนะคะไปงานเลี้ยง อืมมีแพ้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเขาบอกว่าทำบุญแล้วดีไหมดีค่ะอาจจะได้โชคจากการไปกลับมาจากทำบุญในครั้งนี้บางท่านอาจจะได้เลขทงเลขทูปมาก็ได้นะคะนะ อืมถ้าหากว่าไปทำบุญมาแล้วเนี่ยหมอจูนขอแนะนำนิดนึงนะคะนะถ้าใครไม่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 สะดวกหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะนะอยากจะให้อืม ไม่เป็นอะไรหมอจูนคันจมูกนะ <laughs> เอ่อไปทำบุญมาแล้วเนี่ยแนะนำให้กรวดน้ำสักนิดนึงนะคะกรวดน้ำลงดินนะจ๊ะไม่กรวดแห้งนะจ๊ะที่รักนะกรวดน้ำผ่านพระแม่ธรณีนะคะขอฝากพระแม่ธรณีเนี่ยนำสิ่งที่ไม่ดีเอาไปทิ้งให้หน่อยแล้วก็นำสิ่งดีๆนำโชคนำลาภกลับมาให้นะคะนะไพ่ก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อืมใครที่ไปไหว้เกี่ยวกับพ่อปู่มาเนี่ย หมอจูนว่า เด่นมากเลยนะนะคะวันอาทิตย์ตรงเลยค่ะขอบคุณมากค่ะนะ อืม คิดถึงจังเลยขอบคุณค่ะคิดถึงเช่นกันนะคะคิดถึงทุกๆท่านเลยนะ เออทำบุญแล้วมีโชคอย่าลืมกรวดน้ำนะคะในเรื่องของการงานช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานถ้าต้องการใครเข้ามาช่วยเหลือเขาก็จะให้ความช่วยเหลือช่วงนี้คนทำงานอาจจะมีประชุมประชุมอะไรเยอะหน่อยมีการคุยคุยกันเยอะหน่อยในเรื่องของการเงินเออชาวจะต้องแพลนในเรื่องการเงินหน่อยนะคะที่รักระวังจะขาดสภาพคล่องได้ช็อตได้นะคะนะ ก็ มีเกณฑ์คุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองถ้าหากต้องการความช่วยเหลือเรื่องของเงินทองหรือด้านใดก็ตามคนรัก ให้ ความช่วยเหลือได้คนรักอาจจะหมายถึงคนที่รักใคร่ชอบพอกันเพื่อนรัก คนที่นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องหรือแฟนเราก็ได้นะคะนี่คือคำจำกัดความของคำว่าคนรักนะคะนะวันนี้กล้องหมอจุนแปลกๆเนาะ นะไหนดูซิ โอ้ใหญ่เลยนะคะ <laughs> เต็มจอเลย ชาววันจันทร์อาทิตย์นี้มีลาภปากด้วยนะคะมีลาภปากด้วยนะ <laughs> แล้วก็ในเรื่องความรักความรักของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ไม่ค่อยเด่นนะคะคนมีคู่อาจจะมีการตึงๆกัน ความรักไม่ค่อยจะสดใสไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่นะคะส่วนคนโสดหมอจูนว่า คุยไปก่อนก็ได้นะคะคุยไปก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเรา ตัดสินใจเร็วไปเราอาจจะมีตำแหน่งนะคะนะตำแหน่งโลกใบที่สองอะไรอย่างนี้นะก็คุยกันไปก่อนก็ เขาอาจจะยังโสดไม่จริงหรือเขากำลังดำเนินการอะไรที่ทำให้ตัวเองเป็นโสดก็ได้นะคะนะยังไม่คงไม่ต้องตัดทิ้งทีเดียวก็มีคนรักดีกว่าคนเกลียดนะคะที่รักเนาะนะคะ เออคนวันจันทร์ช่วงนี้จะสนใจในเรื่องของ การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมมากเป็นพิเศษหน่อยหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ไปงานเลี้ยงงานอะไรนะคะกำลังคิดว่าจะใส่ชุดไหนดีจะเอฟชุดไหนดีมาหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ งานเงินรักสุขภาพสุขภาพระวังระบบน้ำในร่างกายนะคะน้ำเลือดน้ำเหลืองบางท่านอาจจะประจำเดือนมาไม่ค่อยปกตินะระวังปวดเข่านะคะปวดแขนปวดข้อศอกนะโดยเฉพาะปวดแข้งปวดขาบางท่านผมร่วงนะคะนะผมจะร่วงเยอะเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะเนาะ อืม นะแต่วันอาทิตย์นี่เขาจะเจ็บเยอะกว่าวันจันทร์ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะให้ระวังเรื่องแข้งขาผมร่วง ปวดแขนข้อข้อศอกนะคะระบบน้ำในร่างกาย การเงินงานสุขภาพ โชคลาภโชคลาภ พอมีไหมพอมีค่ะแต่เขาเตือนมาว่าระวังจะลืมตัดนะคะระวังจะลืมตัด เอ่อเลขที่มีใครนำมาบอก นำมาเสี่ยงได้แล้วก็เกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะถ้าหากใครไปทำบุญเกี่ยวกับพ่อปู่นะคะไปทำบุญกับพ่อปู่มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับไปขอพรพระแม่อุมามาไปขอพรจากพ่อปู่มานำมาได้อันนี้คือเด่นมากๆนะคะทำบุญมาแล้วอย่าลืม กรวดน้ำลงดินหน่อยนะคะนะ ใครที่ไปทำบุญหรือว่าไปกราบไหว้ไปไหว้ เจ้าพ่อกวนอูมาก็ก็ดีนะคะก็ดีเจ้าพ่อแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งชัยชนะเนาะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็เก้าเก้า โอ้เป็นตองเก้าอ่ะ มีมีมีเลขดอตองได้เหรออาทิตย์นี้นะคะเอาอะไรดีเก้าเก้าอืม เก้าเก้าหกกันละกันนะคะมีเยอะนิดนึงเนาะก็ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะนี่คือเลขหน้าไพ่ของของหมอจูนเนาะนะคะสีนำโชคคือสีแดง สีฟ้าพาสเทล แล้วก็ สีออกเหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะคือสีนำโชคของชาววันจันทร์นะคะนะ